สนับสนุนโดย Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้ ไทยแอร์เอเชีย
ผมไม่เคยมองอะไรเป็นปัญหาเลย คือผมมีปัญหามันมีข้อแก้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณยกแต่ปัญหาขึ้นมาเนี่ยคนนั้นน่ะผมว่าประสบความสำเร็จยากนะครับ คือตอนนั้นผมก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งผมเนี่ยมาทำงานที่สถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งนะครับ
อ่ะแล้วมันทำได้ยังไงอะครับ
ก็ไปสมัครในตำแหน่งของผู้สื่อข่าวสายต่างประเทศนะฮะตอนที่ทำที่โทรทัศน์เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นผมก็เขียนหนังสือนิตยสารอะไรด้วยนะครับก็เขียนไปหลายๆเล่มอะไรเงี้ยก็ทำงานไปเรื่อยฮะอยู่ในสื่อเนี่ยเผอิญ มีการเปิด FPTV เนี่ยก็เลยไปสมัครก็ไปทำเป็นในฝั่งข่าวและกีฬา
เรื่องต่างประเทศอยู่ก่อน
ต่างประเทศสิครับเพราะว่าผมก็ต้องไปซื้อมันแหละคือตอนนั้นมันก็
อ๋อข่าวและกีฬานี่คือไม่ได้อยู่ในส่วนแปลละนี่เป็นฝ่ายในการจัดซื้อหารายการที่จะเอามาลงแล้ว
ใช่แล้วครับใช่ใช่ครับ
สุดท้ายก็บริษัทก็มีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆจนมันเป็น ทรู Vision ณ ปัจจุบันใช่ไหมครับแต่พี่บอยอยู่เคียงคู่กับ
ถูกครับ
บริษัทเคเบิลทีวีนี้มาโดยตลอดในการที่จัดซื้อหาแต่ละรายการมาให้เราได้ชมกัน
ครับ ถูกครับ กลับมาที่ เอเอฟ นะฮะ
ครับ
วันนั้นเรามีทั้งสิงคโปร์ทั้งอะไรมาประชุมกันที่มาเลเซียพวก cable operator นะฮะคือในระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ไปคุยกับคนที่เขาทำรายการเป็นฝรั่งก็นั่งคุยกับผมว่าตอนนี้เขาทำรายการ reality show ชื่อ Academy Fantasia ปรากฏว่ามันดังมากเลย
อืม
คือมันทำแล้วมันประสบความสำเร็จมากๆ ผมก็ไปคิดสระตะดูแล้วนะ คือไปเดินดู format ไปทั่ว แล้วกลับมาคิดว่ารายการนี้มันน่าจะได้ ผมคุยกับผู้บริหารที่เป็นเซาท์แอฟริกา เขาบอกผมให้ผมทำ24 ชั่วโมงด้วยใช่ไหมใน
ครับ
part นั้น ผมบอกว่าแล้วมีคนจะดูเหรอ
อืม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่เซาท์แอฟริการายการไอ้ Big Brother พวกรัฐมนตรีกลับบ้านดูกันหมดเลย แล้วก็แบบมีประเด็นอะไรแบบว่า issue อะไรลงหนังสือพิมพ์เป็นประจำ part ไอ้24 ชั่วโมงเนี่ยถ้าทำดีๆน่าจะเป็น part ที่สำคัญนะอะไรอย่างเงี้ย
Academy Fantasia เองเนี่ยตอนที่จะเอามาเนี่ยโดนท้วงจาก บรรดาทีมงานบ้างไหม
มี
ถึงขั้นกับหัวเราะเลยเหรอครับ
ครับ
มีว่าไงบ้างครับ
เจ๊งชัวร์ไม่น่าประสบความสำเร็จหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ทำทำไมอะไรเงี้ยคือมันก็มีหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าเรื่องวิจารณ์เป็นเรื่องปกติ
มันทำให้เรารู้สึกกลัวบ้างไหมเฮ้ยมันจะเป็นอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย คือภาระพวกนี้มันอยู่บนบ่าผมอยู่แล้ว คือผมรับผิดชอบรายการนะผมรับผิดชอบมาทุกอย่างอยู่แล้วฮะสิ่งพวกนี้มันกลายเป็นธรรมชาติของการทำงานอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาไงคืออย่ามองงานเป็นปัญหาคือคุณพอผมมีปัญหามันมีข้อแก้หมดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณยกแต่ปัญหาขึ้นมาเนี่ย คนนั้นน่ะผมว่าประสบความสำเร็จยากนะครับคนเรามันมี2ประเภทนะครับคือเห็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับ
กับ
เห็นปัญหาเป็นโอกาสนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ feedback
ตอนนั้นก็คืองงๆนะ คืองงๆมีคนเดินมาบอกผมว่ากำลังไปเที่ยวอยู่ที่ถนนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าคือทั้งถนนนั้นน่ะเปิดทีวีดูกันหมดแล้วเชียร์กันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยว่าไอ้อาทิตย์นี้ใครจะออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ แล้ว วิธีการเลือกอย่าง Pop Idol หรืออย่างอื่นเนี่ยทำไมไม่เลือกทำไมถึงสุดท้ายมาเลือกที่ Academy Fantasia
คืออันนี้มันบอกยากนะครับคือสิ่งที่เราทีมงานเราไปเนี่ยนะผมไม่ได้ไปเลือกรายการให้ผมดูเองนะเราไม่ใช่เรามีรสนิยมแบบนี้แล้วเราอยากไปซื้อของแบบนี้มาให้เราดูเองนะไม่สนองเราเอง
อืม ครับ
แต่เรามองภาพรวมของคนดูเราอะคืออย่างว่าเราไปเกาหลีเนี่ยคนจะไปเดินเข้าไปหาแต่ดราม่าซีรีส์ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็คือไปดูละครถูกไหมครับแต่ทีมผมไปคนละแบบนะครับผม
อืม
brief ทีมผมไปใหม่ไม่ลองไปดูรายการอื่นเลยอย่างน้อยมันต้องมีเพชรบ้างอะถ้าคนมองงานของตัว ทรู วิชั่น เองและทีมของผมที่ผมทำเนี่ยถ้ามองให้ทะลุแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมไม่เคยใส่รายการที่มันตลกโปกฮาไปวันๆหนึ่งนะครับคือผมจะพยายามหยิบยกสิ่งที่มันเป็นความรู้มาอยู่ในรายการ
ครับ
อยู่ในเวลาของ Entertainment โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมเคยเจอผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งนะครับตอนนั้นผมเปิดช่อง Excite ใหม่ๆนะครับ
ครับ
คุณบอยตอนนี้ผมเป็นแฟนช่อง Excite เหรอผมก็เฉยๆแกก็บอกว่าตอนแรกนะผมดู Excite นะผมว่าช่องนี้มันไร้สาระมากเลยอะแต่ผมดูไปพักหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรที่แบบผมไม่เคยรู้เลยผมก็หัวเราะอะแล้วผมบอกว่าก็พี่โดนผมแล้วล่ะจริงๆผมตั้งใจนะพี่คือจริงๆนะผมยกตัวอย่างนะผมซื้อรายการของ
ครับ
BBC อย่างเงี้ย
ครับ
ดีๆเยอะมากเลยมาใส่ใน Excite
ครับ
แต่เป็นรายการที่มันไปเจาะในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยในโลก
อืมอืม
ถูกไหมฮะและสิ่งพวกนี้มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของคุณเองความตั้งใจอ่ะเรามีจริงๆเรามีจริงๆว่าเราอยากหาอะไรที่มันเป็นการเปิดโลกทัศน์นะฮะแล้วก็พอเขาดูแล้วเขาได้แล้วไม่อยากให้เขาดูแล้วเหมือนกับว่าโอ้ผมต้องมาเปิดช่องสารคดีนะผมถึงได้อะไรเงี้ยคือผมไม่อยากให้เขาคิดอย่างนั้น
ครับ ครับ อย่าง เอเอฟ ในปีนี้เนี่ยนี่จะมีอะไรแตกต่างจาก 6 ปีที่ผ่านมาไหมครับ
เข้าบ้าน100 คนก็เป็นช็อตแรกนะคล้ายๆว่าผมชอบทำเซอร์ไพรส์
มีเรื่องประหลาดใจเราให้เราอะไรให้เราได้เห็นไหม
ผมก็จะบอกว่าก็ไปดูเอาดิ